นิทานเรื่องลิงน้อยตอบแทนผู้เสียสละ ในป่าดงดิบอันเขียวขจี มีลิงน้อยตัวหนึ่งชื่อลีโอ เขาเป็นลิงที่ซุกซนและชอบผจญภัยมาก วันหนึ่งขณะที่ลีโอกำลังโหนตัวจากต้นไม้ต้นหนึ่งไปยังอีกต้นหนึ่ง เขาก็ได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ ลีโอหันไปมองต้นเสียงและเห็นกระรอกตัวน้อยชื่อนัตตี้กำลังถูกงูเหลือมรัดแน่นอยู่ งูเหลือมรัดแน่นขึ้นเรื่อยๆ และนัตตี้ก็เริ่มหายใจไม่ออก ลีโอรู้อยู่แก่ใจว่าเขาต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อช่วยนัตตี้โดยไม่ลังเล ลีโอจึงกระโจนเข้าหาช้างตัวใหญ่ที่มีงาอันยาวและงดงามชื่อจัมโบ้ ลีโอขอร้องให้จัมโบ้ช่วยเขาต่อสู้กับงูเหลือมเพื่อช่วยนัตตี้ จัมโบ้เป็นที่รู้จักในเรื่องความใจดีและความกล้าหาญ และเขาก็ไม่ลังเลที่จะช่วยเหลือผู้ที่ต้องการ จัมโบ้เดินเข้าหาช้าๆ ตรงไปยังงูเหลือม งูเหลือมมาหันหน้ามาทางจัมโบ้และเตรียมโจมตี จัมโบ้ใช้งาอันทรงพลังของเขาพุ่งแทงงูอย่างรุนแรง งูเหลือมพยายามพันจัมโบ้ แต่ด้วยพละกำลังที่เหนือกว่าจัมโบ้จึงสามารถแกะวงแหวนของงูเหลือมออกได้ เมื่อได้รับการปลดปล่อย นัตตี้ก็วิ่งเข้าไปหาลีโอและจัมโบ้เพื่อขอบคุณที่ช่วยชีวิตเธอ เธอบอกพวกเขาว่าหากไม่มีพวกเขาเธอคงถูกงูเหลือมรัดจนตายไปแล้ว ลีโอยิ้มให้เธอและบอกว่าเธอยินดีที่ได้ช่วยเหลือ จัมโบ้บอกกับลีโอว่าเขาประทับใจในความกล้าหาญและความมีน้ำใจของเขา เขากล่าวว่าการช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีมาก และทุกคนที่ทำเช่นนั้นสมควรได้รับการยกย่อง นัตตี้ขอร้องให้ลีโอและจัมโบ้ไปที่พงต้นไม้ของเธอเพื่อพักผ่อนและกินผลไม้ พวกเขาใช้เวลายามบ่ายด้วยกันโดยแบ่งปันเรื่องราวและหัวเราะอย่างสนุกสนาน เมื่อพระอาทิตย์ตกดินนัตตี้ก็ขอบคุณลีโอและจัมโบ้อีกครั้งสำหรับความเสียสละที่พวกเขามีให้เธอ ลีโอบอกนัตตี้ว่าเขาเพียงแค่ทำในสิ่งที่ถูกต้องไม่ว่าจะเป็นใครเขาก็จะช่วยเหลือเสมอ นัตตี้บอกว่าเธอประทับใจกับความเมตตาและความกล้าหาญของลีโอ แล้วเธอก็สัญญาว่าเธอจะเล่าเรื่องราวความกล้าหาญของลีโอให้กับลิงตัวอื่นๆในป่าฟัง ในไม่ช้าเรื่องราวของลีโอและการเสียสละเพื่อช่วยเหลือผู้อื่นก็แพร่กระจายไปทั่วป่า ลิงตัวอื่นๆต่างพากันชื่นชมลีโอในความกล้าหาญและความเห็นอกเห็นใจของเขา และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาลีโอก็กลายเป็นที่รู้จักในนามลีโอผู้กล้าหาญ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การช่วยเหลือผู้อื่นเป็นสิ่งที่ดีและมีเกียรติไม่ว่าเราจะต้องเสี่ยงอันตรายหรือความไม่สะดวกก็ตาม การกระทำความดีของเราอาจสร้างความแตกต่างในชีวิตของผู้อื่นได้ และการช่วยเหลือผู้อื่นจะทำให้เรามีความสุขได้